แผนของวันพรุ่งนี้ก็ครับ เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย
นี่ร้องไห้
<laughs>
คุณปองคะ นัดขอเวลาคุยด้วยแป๊บสักครู่ประมาณ10 นาทีได้ไหม
เป็นการปรึกษาที่จริงจังมาก
ปอยกายเส้นเลือดสมองแบบ
หน้าตาคล้ำเครียดเลย ซึ่งเรื่องทั้งหมดโกหก
เอาวันนี้ มาทำอะไร โอ้แต่ละคนโกหกกันเป็นว่าเล่น โกหกว่าอย่างนั้นโกหกว่าอย่างนี้
ตกนรกหมดอะ
โกหกไปเขาก็รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์เขาโอ้ไอเป็ดนี่มันก็วันวันไม่ทำอะไรนอกจากการกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ปอย
อยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น มาซื้ออะไรก็ยังไม่รู้เลย คือแผนมันเป็นยังไงแผนมันเป็นยังไง
มันคือเราจะมาซื้อของทำเค้กให้เค้กหน้าตาเหมือนกอที่สุด
โอเค
แล้วละ
ถ้าหน้า
<laughs> ทำเค้กรูปหน้ากอ ก็เลยเป็นที่มาของการมาเซเว่นวันนี้ก็คือเราจะมาซื้อ
เออประมาณนี้ดีกว่า
วัตถุดิบเพื่อไปทำเค้กรูปหน้ากอ
รูปหน้าก็รูปก็ไปดิรูปหน้าก็ <laughs> กลมๆกลม
แปลว่าต้องซื้ออะไรกลมๆมีแว่น
มีแว่นแล้วก็จะมีไฝเยอะหน่อย
เออ
พวกเม็ดแมงลักเนี่ยโหเป็น10อ่ะได้ใส่เม็ดแมงลัก10 เม็ดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูข้างในว่าจะอันไหนจะเป็นทำวันเกิดเค้กเอ้ยทำวันเค้กวันเกิดให้กอได้ป่ะ
ทำเค้กเกิดวันเค้ก
เออโอเคเกิดวันเค้ก
สิ่งแรกที่จะใส่ลงในเค้กก็
แทนแครกเกอร์เหรอที่จะไปทำพาย
แครกเกอร์ เราต้อง base ด้วยอะไรขนมปังเหรอ
อะไรก็ได้ เบสด้วยไลมอนเอฟ
รสพีช อ่ะลองไปดูตรงของกิน
มันชอบกินอะไรต้องเบสด้วยสิ่งที่มันชอบกินดิ
เออใช่ใช่
นางชอบกินอันนี้ไงไอ้น้ำเต้าหู้ที่มีโปรตีนอ่ะเราซื้อเต้าหู้ขยำ
อ๋อนะ มันก็ต้องกินได้ด้วยเนาะ
ใจร้ายมากไป
เอางี้ไหมขนมปังแผ่นทำให้เป็นกลมๆแล้วก็ไอ้นี่โรยๆไอ้พวกเนี้ยทำให้เป็น ไอ้นี่ให้ได้
อย่างกับเด็กป.2 แล้วก็เอามาบี้บี้รวมกันเป็น วงกลมเนี่ยทำเป็นวงกลม
เป็นนะ เออ
ก็ได้
หรือว่าตัดเป็น สองหน้าแต่มันจะเป็นเล็กๆนึกออกไหมเป็นแบบครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมแล้วก็รวมกันเป็นหน้า อ่ะได้แล้วหน้ากอ หน้ากอต้องมีแว่นกลมๆ
มีแว่นแล้วก็ตรงปากก็ใส่นมข้นหวาน ย้อย <laughs> อันนี้ลูกตา
โอเค นี่คือเค้กวันเกิดกอค่ะที่เราจะ
ครบแล้วเหรอผมหูอ่ะ
หูต้องมี
หูมันเหมือนช้างเลยนะ
พอแล้วไป ไปเบี้ยเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
เจ๊อ้อมอยู่ไหน เจ๊อ้อมอยู่ไหน แล้วไปทำไม ใครบอกให้เธอไป
ปอยบอก
กูไปพูดตอนกูเพิ่งรู้เนี่ยว่าต้องมาเนี่ย
ก็ปอยบอกอ่ะ
ใครบอกใครบอกมึง ฮะไม่ใครบอกเอาจริงๆใครบอก
คิดเอง
โตแล้วเหรอ
เซอร์ไพรส์ที่ไหนเขาไม่ทำออฟฟิศอ่ะ
เออแล้วเขาจะทำเค้กให้โก้กันเนี่ย
รีบมารีบมารีบมา
เอ้าโอเคโอเคโอเค
มาที่บ้าน
ตายเลยแล้วต้องมารอ
เอา มาแล้วนางตัวดีมาถึงก็ฮัตชิวโชว์
ฮัตชิว อ้าวก็ไม่นึกว่าให้ทำที่ออฟฟิศไม่ใช่หรอ
มาทำที่ออฟฟิศ
แล้วเราจะแฮปโก้ยังไง
สิ
แล้วเราจะแฮปโก้ยังไงก็อยู่ออฟฟิศ
ก็วันนี้มันวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่3
แล้วก็เกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่4
แปลว่าเราต้องทำเค้กเพื่ออะไร เพื่อเตรียมไว้ใช่ไหม
ไม่เราทำวันที่4ก็ได้
แล้ววันนี้
ล้างมือยัง
โง่บรมโง่จะไม่รู้จะพูดอย่างไร
กูล้างมือยังพอพูดเสร็จไอปอนแล้วกล้องมา
ไม่ทันจริง
เอา
อธิบายให้เจ๊บางฟังก่อนเราจะทำเค้กให้กอในธีมหน้ากอ
โอเคธีมหน้ากอ
ก็เลยไปซื้ออุปกรณ์มาแล้ว
ตอนวันเกิดจิ๋วอ่ะเจ๊บอกว่าเออซื้อของขวัญอะไรให้จิ๋วดีอ่ะก็บอกไม่ต้องซื้อ แล้วเรายังจะทำเค้กให้มันอีกเหรอจิ๋ว
ใช่วันเกิดมึงกันไม่มีใครเขาทำอะไรเลยไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีแบบกระทั่งถึงวันงานแล้วยังไม่มีใครทำอะไร
ไม่เอาจริงนะวันเกิดก้อนนี่นะกูก็ไม่ได้สนใจแต่พี่มาคิดบอกว่าเออเราต้องมีอะไรหน่อยไหมวันเกิดก้อนมันก็เลยเกิดขึ้น
วันเกิดมึงไงมึงไปซื้อเค้กเองคิดดูนะ นี่วันเกิดมันต้องมาทำให้มันหนึ่งโอ้ยตายไม่เอาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวโอ้เตรียมของตั้งแต่เมื่อวานตี 3
แล้วค่าของวันนี้300กว่าบาทตังผมขอบคุณค่ะ ตังผมทุกวันเกิดทุกคนเลย
ก็จริงก็จริง
ก็ไปเก็บกับมันแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทำหน้ากอก่อน
นี่มันทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะนี่ไม่ได้ซื้อมามั่วๆนะมันคืออวัยวะต่างๆบนตัวกอ
อ๋อนี่คือกินแล้ว
นี่คืออะไรแหนมตุ้มจิ๋วกอ
โอเค
อ่ะ
ที่คิดไว้ว่าจะทำหน้ากอคือแบบนี้คือติดกันสองด้านแล้วก็เป็นครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมต่อกันเป็นหน้ากอ
โอเค
ดังนั้นต้องแบะก่อนไหม
ใช่
ต้องบี้ก่อน
ทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ต้องตั้งใจไหม
ต้องตั้ง
หรือก็จ้างมัน
ตั้งใจทำอะไรต้องตั้งใจ
โยนให้ปลากิน
ดูน้องปอยกินเอมิลี่เสร็จก็วางถุงไว้
ใช่3 วันแล้ว
แต่กองกูเป็นคนเอาไปทิ้ง
แต่ทำไมล่ะแล้วตรงนี้จะเหลือไว้ทำอะไรจ๊ะ
ก็จะได้ช่วยกันสิ
อ่ะโอเค
ตัดตรงนี้ด้วย
อุ้ยเก่งจังวะ
เออ
เก่งกว่ามึงเยอะ
แค่ตัดขอบนะ
ไม่ขนมปัง
ไม่น่าเชื่อเลย ตัดภาพไปตอนแข่งทำอาหารนี่เหมือนควายทำอาหาร
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเขาก็เป็นเด็กโง่ๆเลยควายๆคนหนึ่งที่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเล่นกินรับกินอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันต้องมี4 แผ่นหรือเปล่าว่าหน้ามันใหญ่จานนี้ก็เล็กกว่าหน้ามัน
เออจริง3 แผ่นก็ได้เดี๋ยว4 แผ่นมันใหญ่เกิน
ต้องบี้บี้ใช่ไหมแล้วค่อยตัดเป็นวงกลมหรือตัดก่อนแล้วค่อยบี้ ขอจิ้มยำสตรอเบอรี่เลย
เอา4
ออกแนวจืดแล้วนี่คือเราจะทำอะไรบ้างนะ ใน mission นี้เราทำอะไรบ้างนะ
มีทุกอย่างหูตาจมูกปาก
โอเค
ไม่เดี๋ยวเราเอามานี่กันก่อนเอามารวมกันก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็เอาจานมาครอบแล้วค่อยตัด
โอเคโอเค
แปลว่าต้องใช้จานอีกใบใช่ไหม
ใช่
แล้วอันนี้ยังไงต่อ
เอาจานเอาชามมาคว่ำแล้วมันก็จะเป็นรอยวงกลม
ไม่แต่เราต้องบี้ให้มันกลืนให้เนื้อมันกลืน
เนื้อมันไม่กลืนกันอยู่แล้วมันกลืนกันไม่ได้มันเซ็ตตัวแล้ว
ไม่
เฮ้ยวิทยาศาสตร์ก็เรียนมา
ไม่เพราะว่าปอยมันเคยลองแล้วแล้วมันไม่ได้
กูลองแล้ว
อันนี้มันใหญ่ไปไหม
เฮ้ย นี่ไงไม่ใหญ่ไปอะไรเราแล้วก็ปักปุ๊บลงไป
อุ้ยได้อยู่นะ
เอา
เนี่ยตัดเอามีดอ่ะ
อุ้ยมันได้อยู่นะ
อุ้ยเลิศว่ะเฮ้ยหรือว่าเราไม่ต้องบี้แบบมันถ้าบี้แบบมันจะ
ก็นี่ก็ได้อย่างนี้ก็พอแล้ว
เนี่ยได้แล้ว
แต่มันดูมันไม่เห็นเป็นหน้า
ไม่ก็แล้วดูหน้ามันเป็นหน้าหน้าตามันก็ไม่ใช่เป็นหน้าดีอ่ะ
อั
นนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไร
ลูกตา
เอาผมก่อนไหม
ผม
ก่อนวะ
ผมเป็นคิทแคท
ได้อยู่นะเป็นก้อวัย5 ขวบมาแล้วผมของกอต่อไปจะเป็น
ทำไมทำดีจังทำไมตั้งใจจัง
เดี๋ยวดูตรงตา กูว่ามันพังตรงนี้แหละ ตรงตาเอ๊ะหรือว่าระวังอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันตาใหญ่ไปไหม
วางอย่างนี้ก็เป็นตาอยู่นะ
เหมือนกับปะเหมือนกับปะหัวล้านที่ต้องหัวล้าน
เอาทำแว่น
เหมือนรายการสมัยก่อนเลยอ่ะเคยดูไหมตอนเด็กๆอ่ะที่เป็น
รายการนี่ไง
รายการฝรั่งอ่ะ
ไม่รายการที่มันหน้าคล้ายๆกอตีอ้วนไง ตีอ้วนชวนหิวไง
ไอ้นี่ไงอาร์ตแอทแทก
อาร์ตแอทแทก
นี่
โคตรสนุกเลย
นี่อันนี้คืออะไรรู้ไหมลูกเกดไฝก็
ไฝก้อมีตรงไหนไหนเปิดรูปเลยไฝก้อมีตรงไหน
ไฝก้อ
มีไฝตรงนี้อันนี้คือ reference
ซื้อมาถุงนึงใช้ไฝแค่
มีไฝตรงไหนตรงนี้ไหม
นั่นแหละ
แค่นี้เหรอใช้แค่นี้
มีตรงไหนอีก
ซื้อมาถุงด้านนี้ใช้อยู่แค่นี้ เอาไงต่อ
แว่นแว่นแว่น
แว่น
แว่นใช้ป๊อกกี้ทำเป็นสี่เหลี่ยม
ให้เราทำฟันก่อนนี่ทำปากกับฟันก่อน
ทำปากก่อนเราจะหักครึ่งได้ไหม
ได้
เราไม่บิดครีมออกมาก่อนนะ
เละแล้ว
โอ้
ไม่จะทำอย่างนี้ไงเนี่ย
ไม่ใช่
ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไม่เอาแบบเมื่อกี้
มึงออกไปไปมึงออกไปไปกลับบ้านไปนอนไป
ผมโดนไล่ออกจากครัวแล้วนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรทำอะไร
ทำเป็นลิ้นไง
อืม
นี่ปากก็ได้แล้ว ต่อไปเป็นแว่นแว่นเนี่ยคิดเอาไว้ว่าทำวงกลมมันยากก็เลย จะเอาป๊อกกี้มาหั่นเป็นแท่งๆแล้วก็แปะเป็นสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆอุ้ยเราก็เก่งกันอยู่นะ
โอเคโอเค จริง
ดูไม่ออกเลยตอนซื้อของ
เก่งเลยว่ามึงดูหน้ามันดิ
น่ารักออก
เห็นด้วยเห็นด้วยเจ๊ก็ว่าเจ๊ทำเก่ง
โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว นี่คือเค้กวันเกิดก็อายุครบ 36 ปี
เย้
เหมือน Happy Birthday เป็นแบบเค้กวันเกิดอะขวบหนึ่งเลย
จริงจริงจริง
ขวบเดียว
แผนของวันพรุ่งนี้ที่ว่าขีคิดมาให้ ก็คือก็ชอบแบบสื่อสารกับน้องในออฟฟิศชอบคุยกับน้องที่ออฟฟิศพี่วขิงก็เลยจะ
ชอบคุยยาว
ก็คือยาวๆจะให้น้อง5 คนใช่ไหม
สี่
จะให้น้อง4 คนเดินไปบอกกอทั้งวันว่ากอครับ เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย แบบว่าเป็นคุยตัวต่อตัวคุยเดียวคุยเดียว
คุย
แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายผมขอคุยด้วยหน่อยน่าเครียดแล้วก็ไป
ใครบ้างใครบ้าง
ใครบ้าง
มีเราเริ่มจากที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปออฟฟิศแล้วค่อยคุยกัน
โอ้โห
แล้วเราก็เป็นอ๋องแล้วก็แซนดี้แล้วก็ระหว่างอลันกับชินเราเลือกชินแล้วเดี๋ยวให้ชินไปพูด
พรุ่งนี้ไม่ต้องขิงเคลียร์คิวอะไรให้ถูกไหม
เคลียร์คิวให้เดี๋ยวจัดให้
โอเค
เจ๊บอกเลยว่ามีร้องไห้
โอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันกับการครบรอบวันเกิด 36 ปีของก๊อบ๊ายบายกะว่าดำคนเดียว
ไปจัง
ไม่มี
ลูกศรบนพื้น
พระรามหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อเดี๋ยวปอยจะกลับบ้านก่อนเหรอ
แล้วทำไงล่ะเนี่ย
ปอยเอาชุดมาให้จีน่
แล้วที่
ชุดไหน
ชุดที่จะฉลองไง
แล้วไอตัวไอเค้กที่ซื้อมานี้ที่จะเอาไปไหว้เจ้าไหว้พระจันทร์น่ะ
หัวหมู
อยู่ตรงไหน
ตลกอ่ะ
แล้วของขวัญจิ๋วอะก็เรายังไม่ซื้อ
แล้วมึงคาดหวังอะไร ของขวัญของไอจิ๋วยังไม่ได้
กูซื้อให้มึง2 ทีไอ้ปอยมึงได้การ์ด2 ทีถ้าจนถึงตอนนี้ยังไม่เตรียมเค้กนะก็ขอแค่นี้ก็ได้ว่ามา เป็ดพะโล้ใส่ไข่แล้วเวฟ
หิวเหรอ
ห่อเดียวก็ได้ แต่ว่า
เดี๋ยวก็ไปซื้อ
แต่ขอกินคนเดียว
คุณปอนคะ นัดขอเวลาคุยด้วยแป๊บสักครู่ประมาณ10 นาทีได้ไหม
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะ ชินตอนนี้กำลังเข้าไปคุยอยู่ หน้าตาคร่ำเครียดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวชินออกมาจะมีน้องอีกคนนึงคือแซนดี้เข้าไปคุยต่อว่าก็แบบพี่ปอนคะแซนดี้มีเรื่องอยากคุยด้วยอ่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นข้างหลังพี่มาขีดเอาเทียนมาหน่อยเราจะ happy birthday ก็ด้วยเทียนอันนี้ <laughs> ไปซื้อมาจากไหนวะกูงงมาก
เทียน58
ตั้งแต่มีครีเอทีฟคนนี้นะสรรหาเหี้ยอะไรมากูไม่รู้กูสับสนมากเสร็จแล้วเราก็จะให้เค้กที่เมื่อวานเราประดิษฐ์กันที่บ้านที่เราสามคนช่วยกันทำเสร็จแล้วน้องๆทุกคนจะมีของขวัญวันเกิดในราคา 36 บาทให้กอเดี๋ยวจะให้ทุกคนรีวิวด้วยว่าทำไมถึงซื้อของขวัญอันนี้ให้กอเดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยวเจอกัน
ตกลงมาจากหน้าผา ตายไหม ไม่แต่ว่าเจ็บก็เหมือนกับว่าเขาต้องมาทางเรือเหมือนโครงสร้างมันเรื่องมันไม่ดีล้างขี้นกอยู่แล้วก็เหยียบขี้นกแล้วก็ลื่นแล้วก็เลยร่วงตรงห้องกับ หัวเลยกระแทกกับขอบเตียง แต่เป็นช่างใช่ไหมช่างโอเค แล้วค่ารักษาพยาบาล ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
เป็นการปรึกษาที่จริงจังมาก มีการแบบ วิเคราะห์อะไรต่างๆ นานานะ แล้วเมื่อกี้เจะเดินเข้าไป คือเครียดจริง ๆ แล้วให้คำปรึกษาแบบจริง
ๆ ซึ่งเรื่องทั้งหมด โกหก
เสียเวลามาก
อะไรนะ Happy birthday อะไรวะ
อย่าคาดหวังเยอะ เดี๋ยวเราจะผิดหวัง ของใคร
น่ากลัว
เอางี้มึงต้องนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วแบบทำแบบ นี่ไงทำ
ไม่ยุ่ง
เปิดตัวแตะจอแล้วแบบว้า3 2 1
ไป ต้องอร่อย
เอาค่ะ ตอนนี้เราเตรียมตัวแผนก็คือพี่มะขินพิมพ์มาว่า1ถ้า2 3เมื่อไหร่ให้เดินออกไปพอแฮปเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนรีวิวว่าทำไมถึงซื้ออันนี้ให้ก่อน
อะไรร้องไห้อ๋อเอ้าร้องไห้ทำไม ชูไม่มี งั้นหนูไปเรียกมาทำไม
ให้จุดแล้วบอก มันต้องเสียงเบาๆ อย่าเพิ่งไป
เติมน้ำ กูมาเติมน้ำ
มี half day โอ้ไม่ ไปนะ เข้าไปเข้าไปยืนอ้อม
นี่ถ่าย YouTube อยู่ถ่าย YouTube
อ๋อถ่าย YouTube อยู่โอเค
อันนี้เป็นเค้ก
present หน่อยสามคน present หน่อย
เป็นเค้กที่น้องบอยปอยเจ๊บางทำให้
อ๋อโอเค
ใช่ธีมคือรูปหน้ากอที่กินไข่อยู่
ไม่อันนี้เป็นธีมที่ถ้ากอจมน้ำตาย ศพจะเป็นยังไง
พูดกับเราพูดกับเขา
ถ้ากอจมน้ำตายศพจะเป็นยังไง ก็น่าจะประมาณ
ไหนลองรีวิวศพดูว่าเป็นยังไง
โอเคอ่ะเป่าเทียนเป่าเทียน
โอเค Happy birthday to you ขอให้ทุกคนที่นี่ นี่ว่าก็ไปอวยพรเวลาก็ไปบรรยายแล้วก็ชอบคำอวยพรอันนี้ของก็เองมาก ก็จะมาอวยพรทุกคนเขาไม่เก็บไว้หรอก ไม่ชอบมากก็อยากแต่ง ชีวิตคนเราจะเจอเรื่องชิบหายเสมอ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ยังเจอเรื่องชิบหายไปเรื่อยๆ แต่ขอให้ทุกการเจอชิบหายนั้น พวกเราทุกคนที่นี่มีสติและปัญญามากพอที่จะผ่านเรื่องชิบหายทุกเรื่องไปได้ในชีวิต ขอมอบ
พระท่านเทศดี
ขอมอบการเป่าเค้กนี้ให้กับทุกๆคน Happy birthday to you และขอไว้อะไรให้กับศพ
เป่า
เป่าก่อนเป่าก่อน
โอ้โห
น้องๆมีของขวัญวันเกิดให้ด้วย
ของขวัญวันเกิด
โคอาล่าเมื่อกี้โคอาล่าอยู่เลย
โอ้ อะไรตั้งไว้บนโต๊ะเลย
ของขวัญวันเกิดก็คือบอกทุกคนในออฟฟิศว่าปีนี้ก็อายุ 36 ก็เลยให้ทุกคนซื้อของขวัญมาในราคา 36 บาท
อ่ะเจ๊ปามก่อนอ่ะ
ถ้าปีหน้ามึงเสือกเสือกอีกก็ไม่ต้องเอา36 บาท
โอเค ขอบคุณจ้า
ของน้องปายเห็นก็ชอบกินคลีนแล้วมันก็ราคา 36 พอดีเป๊ะเลย
โอเค ปอยซื้อมาเพราะว่า เดี๋ยวรอดูของน้องฟ้าฝนกับของไอ้ปอย
โอเค เข้าเซตเข้าเซต
ไปต่อไปต่อพี่อูมาพี่อูพี่โอมา
อ่ะอันนี้เมื่อวานมึงบอกมึงอยากกินปลากระป๋อง และราคามัน36 บาทพอดี
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก
หนูซื้อ ปากกาไว้บอร์ดให้ก็จะได้ไม่ต้องถามหาว่าปากกาอันไหนติดบ้างมีอะไรบ้าง
แต่ของนี่ไม่ได้36นะ
ไม่เป็นไร
ของใหญ่ของใหญ่
36 บาท
แกะเลยแกะเลย
โอ้โห
เป็นยื่นเปล่าใส่ถุง
ใส่ถุงยังไม่เป็น
อ๋อ โอเคน่ารัก
สกรีนเมื่อเช้าเลย
เกรดเอ
ขอบคุณค่ะ
งาน handmade
เล็กไปหรือเปล่านี่มันไซส์เราหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เพราะว่าเวลาอยากกินมาม่าก็จะได้ไม่รู้สึกผิดแล้วก็36 บาท
โอเค ขอบคุณมาก
อันนี้เกินราคาแต่ว่ากับคุณหมูด้วยกัน
รู้ว่า ปอนชอบ
ชอบกิน
ขอบคุณมากคุณนัทขอบคุณนะคุณนัท
ส่วนของหนูไม่ healthy แต่ว่าก็ชอบ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าผมไม่เขียนอวยพรด้วย
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรภาษาญี่ปุ่น
เอ้ยทันจะบีโอมิเดโตะค่ะ สุขสันต์วันเกิด
อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะ
แจนชอบกินมะเขือเทศ
โอเค
แต่แบ่งปันความมีประโยชน์ให้กับพี่ปอ
ขอบคุณค่ะ โอเค
พี่ชอบเมาครับ
โอเค แกะเลยแกะเลย
มีกระป๋องหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้มาเซตเดียวพี่อู๋ ยามทุกยาก
โอเค โอเคขอบคุณ
เอาไว้เผื่อตั้งเล่นจะได้สงสัยว่าตัวนี้ของใครวะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากอลันชิน
พระเอกของเราวันนี้
อันนี้ กินทั้งหมดนี่มันคงจะติดฟันก็เลยซื้อใหม่
เราครอบมาด้วยขอบคุณมาก
เราครอบมาด้วย
อันนี้หนูซื้อมาให้ก๊อดื่มฉลอง
โอเค
คิดว่าวันเกิดก๊อน่าจะต้องกินเยอะก็เลยซื้อยาแก้ท้องอืดมา
นี่ของนป
อันนี้ของน้อง
อ๋อนป อันนี้เซตอะไรอีก มันจะได้ เอาไปมาไป Happy birthday to you โอเคขอบคุณมาก
ก็อายุ 36 แล้วพูดอะไรในการปิดคลิปนี้หน่อย
โอเค ก็
รู้สึกยังไงก่อนอะ
รู้สึกแปลกเพราะว่าเกิดมาไม่เคยอายุมากเท่าวันนี้มาก่อนเลย นี่เป็นปีที่ก็ได้ทำอะไรเยอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่คนในบริษัทเยอะขนาดนี้ ก็จะเดี๋ยวนะ นี่ไม่ได้พูดเพื่อบริษัทต้องพูดเพื่อตัวเองถูกไหม
แล้วแต่จะพูดอะไร
ว่าแต่คิดเคสอันนั้นกินได้ไหม
มีโคเรโร่ต้อง7 ลูก
แต่ในหัวมีแต่เรื่องนี้อ่ะในหัวมีแต่เรื่องว่า
อยากกินข้าวมันไก่
ว่าอยากกินข้าวมันไก่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เอาของมาให้ขอบคุณทุกคนที่เลือก คนอายุ36คนนี้ให้เป็นหัวหน้า แล้วก็ พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองทุกวันหาความรู้ใส่หัวตัวเองทุกวันที่จะทำให้ชีวิตของทุกคนที่นี่ในเรื่องงานดีขึ้นก็ไอพวกของพวกนี้จริงๆก็มีเงินซื้อแหละแต่ว่าถ้าตัวก็ในวัย36ไม่ได้พัฒนาตัวเองไม่ได้ตั้งใจเป็นเจ้าของบริษัททุกวันก็ไม่มีทุกคนมาซื้อของแบบนี้ให้ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ซื้อให้ก็
เราจะให้โบนัส10 เดือนทุกคน
ก็รู้ไหมว่าทุกคนเตรียมอะไรให้หมายถึงว่ารู้ไหมว่าทุกคนทำแผนอะไรให้อยู่
เอาไว้แว็บแรกอะตกหลุมมะขินอยู่ไหน มะขินแบบอยู่ตอนที่เราถ่ายงานที่เซ็นทรัลเวิลด์กันอยู่ก็มากระซิบ ว่าเดี๋ยวมีอะไรจะบอกที่ออฟฟิศขอคุยด้วยหน่อยซึ่งคำว่าขอคุยด้วยหน่อยคนเป็นเจ้าของบริษัทจะรู้ว่าขอคุยด้วยหน่อย ว่าขอคุยงานหน่อยกับขอคุยด้วยหน่อยลาออกแม่งไม่เหมือนกัน คือแค่คำว่าขอคุยด้วยหน่อยก็จะรู้ แล้วมาคินอ่ะ เมื่อกี้ทำได้ดีประมาณ 80% ที่ว่าก็เชื่อแต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยขอคุยด้วยหน่อยอันนี้มันแปลกๆว่า มันลาออกแต่มันไม่ใช่ว่ะ แล้วก็ไปเช็คใน IG เมื่อกี้ก็ทำเป็นแบบ ลงในโน้ตว่าช่วงนี้ไม่มีความสุขเลย แต่ลงตั้งแต่เมื่อคืน มันก็เลยแบบ
อ๋อนี่คือแบบวางแผนมา
แล้วเมื่อกี้มาขินก็มานั่งก็ทำเป็นแบบว่านั่งเล่าเรื่องแล้วก็ร้องไห้แต่ก็รู้สึกว่า
ร้องไห้เหรอ โอ้
เก่งเกินเธอ แต่ก็รู้สึกว่า
เนื้อเรื่องมันไม่โฟลว์
ไม่พี่โอมเข้ามาก่อน
ว่าน้ำตาเธอมันแปลกๆมันไม่ใช่น้ำตาของคนลาออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่เดินเข้ามาดอกแรกเพราะว่าพี่กะว่าเดี๋ยวเผื่อมันรู้ตัวไง มันพยายามมองตลอดเวลาไม่เห็นหรอว่าใครจะเบลอเข้ามา
ไม่แล้วตอนนั่งเสร็จ Happy birthday
แค่พี่เปิดประตูเข้ามาเหมือนจะเติมน้ำมันยังเอ้ย Happy birthday วะเนี่ยมันถามพี่เลย
นั่นแหละแต่ว่าก็ขอบคุณ
หรือยังที่ชินนั่งปรึกษามึงอ่ะ
อ้าวเหรอ แต่ชินไม่รู้เลย
ของจริงเลย
ไม่แต่ว่าแต่ก็
เครียด
มานี่
ไม่มันคือเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
อะไรชินเครียดเรื่องนั้นจริงๆหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นเพราะ
ไม่ก็รู้สึกว่าปกติชินมันฉลาดกว่านี้นี่หว่า ทำไมเรื่องที่ปรึกษาทำไมแค่นี้ชินถึงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า งงนิดนึงของชินแต่ว่าของชินนี่คือไม่รู้เลย 100% ใช่แล้วมีของแซนดี้ก็มาบอกแต่ว่ามันถึงเวลาก่อนพอดีก็เลยยังไม่ได้ อะไร
แซนดี้ก็เลยยังไม่เข้าแก๊ป
แล้วอย่างของคุณนัทนี่รู้ไหมคะ
ของคุณนัทด้วยเหรอ
คุณนัทตอนแรกคุณนัทจริงจังแต่บอกว่าขอถ่ายด้วยคุณนัทเอาเข้า
แล้วคุณนัทอะก็
แต่จริงจังเอง
ด้วยการซ้อมท่าว่าแบบให้จะเดินถือกล้องเข้าไป
ก็
จริงๆอันนี้เบาแล้วนะ จริงๆปอยกายเส้นเลือดสมองแบบปิ้นออก แค่ปลามันเจียวกลัว
แล้วไปเฉลยที่โรงพยาบาล
ให้หน้าเป็นอย่างนี้
ก็นอนอยู่ก็เชื่อเจ
อ่ะโอเคและนี่คือคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดกอนะคะเราเคยทำไปตอนกออายุ32นี่ทำอีกทีตอนอายุ36เดี๋ยวเจอกันอีกที4 ปีหน้าตอนอายุ40โอเค
โอเค
เจอกันปีหน้านะคะก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
ให้ข้างหลังพูด
ข้างหลังพูดอ่ะพี่โอมพูด
กดไลค์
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 โอเค